บี เอ็ม นะฮะ ซีรีส์ห้านะ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ flushing เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เราเป็นถ่ายน้ำมันนะครับ เราก็จะแถม Engine Flush Plus นะครับให้นะครับล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ ติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็ถ่ายทิ้งพร้อมน้ำมันเก่านะครับ ทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ flushing นะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ คันนี้ก็ไมล์แสนสี่นะครับแสนสี่เจ็ด ก็ดูแลอย่างดีนะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Liquimoly นะครับ Maintenance นะครับ ดีกว่าซ่อมนะครับ เราใช้น้ำมันเครื่องดีๆ ลดความสึกหรอของเครื่องยนต์ได้เยอะนะครับ ดีกว่าไปโดนชิ้นส่วนสึกหรอนะครับ ซ่อมไม่คุ้มนะครับ บอกให้ รถญี่ปุ่นอาจจะยังพอได้นะ รถยุโรปนี่ชิ้นส่วนอะไรไม่แพงมากนะครับ
พวกวีพาวเวอร์เนี่ย
เปลี่ยน O-ring นะครับ ติดตั้งกรองเข้าไปนะครับ ก็ทำการไข torque นะครับ ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ ความสะอาดนะเปลี่ยนแหวนนะครับ ทำการไข torque นะครับ อย่า over นะครับ over เดี๋ยวงานงอกนะครับ ครับสำหรับเครื่องดีเซลนะครับ BMW นะผมก็แนะนำลูกค้านะครับ ตัวนี้ Toptec สี่พันหกร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ มาซื้อที่ ศูนย์บริการนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายก็เปิดให้เห็นเทให้เห็นนะครับ ก็จะได้ความมั่นใจว่าได้เป็นน้ำมันแท้น้ำมันใหม่นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเพิ่งได้รับรถมานะครับ ก็มาเช็คดูนะครับ เก้าพัน โลนะครับ สองเดือนยี่เอ่อปียี่สิบหกนะฮะ เบรก เก้าพัน นะครับ น้ำมันเบรกเดือนแปดนะครับ อันนี้ก็ เก้าพัน เราก็ ใช้ได้อีก เก้าพัน นะครับ แต่นี้แล้วใช้ได้หมื่นกว่าโลนะ เราถึงระยะแล้วก็มา เซตใหม่ก็ได้นะครับ งั้นมันจะระยะมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวมันจะลืมนะครับ ครับก็ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Liquimoly รังสิตนะครับ มี น้ำมันทุกความต้องการนะครับ แล้วก็กรอง น้ำมันเครื่องนะครับ ครบทุกความต้องการเช่นกันนะครับ เนี่ยเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะ สตาร์ทนุ่มเลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็เต็มนะครับ ใช้ Toptec ก็สะดวกดีนะครับ แกลลอนเดียวก็โอเคเลย นะครับ เดี๋ยวตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบครับ ครับก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ Toptec นะครับ สี่พันหกร้อย สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Liquimoly รังสิตเปิดให้บริการทุกวันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ